เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกคนครับ กลับมาเจอพี่อุ่นในเกม Five Nights at Freddy's ภาค 2 ในคืนสุดท้ายครับ คืนที่ 5 คลิปที่แล้วเนี่ย สั้นเลยนะ คลิปนี้อาจจะสั้นกว่าก็ได้นะครับ อย่าโทษพี่อุ่นนะ เพราะว่าพี่อุ่นมันตัวตึง ป่ะครับไปลุย คืนที่ 5 กัน ภาคนี้มันก็ไม่โหดเท่าไหร่นี่หว่า เหมือนที่ภาคอื่นโหดกว่านะ เหมือนเดิมครับ ปั่นก่อน คืนนี้จะมีอะไรแปลกๆบ้างขอส่องไฟหน่อยสิ
Hello, hello. Hey, good job, night five.
โอ้ยเฟรดดี้มาไวมาก
Hey, keep a close eye on things tonight, okay?
เนี่ยมันคนละตัวเฟรดดี้ตัวนี้
From what I understand, the building is on lockdown.
นะ เห็นป่ะเนี่ยไอตัวเนี้ย
No one is allowed in or out,
มันเหมือนมี 2 กลุ่มอะ
especially concerning any
เหมือนชิ ก้าก็มี2กลุ่มอะ
previous employees.
ใครมาฟ็อกซี่มา
When we get it all sorted out, we may move you to the day shift.
เหมือนมันมีหุ่น รุ่นใหม่กับรุ่นเก่าอะครับ
The position just became
ความรู้สึกพี่อุ่นนะ
available. We don't have a replacement for your shift yet, but we're working on it.
เนี่ยดูสิเนี่ยเฟรดดี้ก็ อยู่เห็นป่ะ
We're going to try to contact the original restaurant owner.
อันนี้ก็มีเฟรดดี้อีก ตัวหนึ่ง
I think the name of the place was
แต่เป็น เฟรดดี้รุ่นเก่า
Fredbear's Family Diner or something like that.
ผมว่าอาจจะเป็นเฟรด ดี้ร่างข้างก็เป็น ได้
It was closed for years, though. I doubt we'll be able to track anybody down.
โอ้ยนี่มาไวจัง วะ
So just get through one more night. Hang in there.
มันมาไวเกิน
Good night.
น่ากลัวว่ะ มันมาไวเกินอะ กลัวมันเข้ามา ต้องส่องไฟดูมันไว้ โอ้มันลดไวด้วยนะ ขอบอกเลย เนี่ย ไม่กล้าปั่นนานเลยครับ กลัวมันเข้ามาเนี่ยเสียงมาอีกแล้ว เสียงตัวอะไรมาคราวนี้ โอ้โหเวนเอ้ย เจอไอ้ตัวนี้อีก โอ้โห ปั่นก่อนเลย ใครมา โอ้โห มาเต็มเลยว่ากี่ตัววะนะ มาทั้งตำบล โอ้ย ทัน เฟรดดี้ โอ้ย ใครอีกวะนะ ใครอยู่ตรงไหนกูมองไม่เห็นเลยดิ ในท่อ โอ้ย มี กูมองท่อไม่ได้สิ อยู่ปะวะ อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อุ้ย มาแล้ว กูตาย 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 โอ้ย ไม่บ่ายกูแต่กูตายแล้วเนี่ย music box กู โอ้ย โอ้โห ยากว่ะ โอ้โห ไอตัวนั้นมันแขวนอีกแล้ว โอ้โห มากัน มึงไม่ให้กูพักเลยครับ เล่นแบบนี้ กูก็ตายสิ โอ้ย โอ้โห คืนห้าตึงนะเนี่ย ตึงเพราะไอ้นั่นแหละไอ้จานเค้กนั่นแหละ แม่งตายเลย ไม่เป็นไรเพิ่งกลับมาเล่นไงตาแรกทุกครั้งก็แบบนี้แหละ แต่ดูว่ามันเดือดจัดเลยว่ะ คลิปนี้นานแน่นอน เอาใหม่ครับ คลิปนี้ตึงแน่นอนเลยอะ แต่ถ้าไม่มีจานเค้กก็พี่อุ่นเอาอยู่นะ ไอ้จานเค้กมันมาเฉยเลยอะ มันโกงอะดิ ปั่นไว้ครับปั่นไว้ ก็รอเสียงมายังอยู่ที่เดิมนะ มาแล้วหนึ่งตัว เนี่ยมันลดไวมากเลยอะกล่องเพลงอะ ตัวเดียวก็ปั่นรอครับ ไป ไปเลย ไปแล้ว จะมีใครมาอีก ไม่มีครับ เนี่ย รอก่อน มีนั่นมาแล้วชิก้า ชิก้าร่างน่ารัก ปั่นเต็มยังเนี่ย โอ้โหนี่ไงแมงเกิลมาที่ มาไหมมาไหม ตัวไหนมาโอ้โห ตัวในท่อก็มาว่ะ กูต้องปิดแล้ว บ๊ายบาย ขอดูก่อนดิ ปั่นปั่นปั่นโอ้โหมันมาบ่อยจังวะ ใครมาหากูโอ้ย ไอจานเค้กนี่มาอีกแล้วไม่ชอบเลยว่ะ โอ้ย มีไหมไม่มี อีกแล้วว่ะ โอ้ย เฮ้ยกดผิดอัน ดูโอ้โห ปิด ดูก่อน ปั้นก่อน เฟรดดี้ โอ้โหมันมาเยอะว่ะโกงว่ะ ตัวในท่อมองไม่เห็นนะดิ โอ้ยปั่นไว้ก่อน เออปิดไว้ปิดไว้โอ้ทัน ปั่นก่อน มีมาไหม ไม่มี โอ้โหมึงขึ้นโกงกูมากเลยเนี่ย โอ้ยากว่ะอันเนี้ยมึงมีตัวบังกูแบบเนี้ย ปั่นเสร็จไม่เสร็จก็ไม่รู้แถมมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ให้ก็ต้องใส่แล้วสิ
Bye bye.
บ๊ายบาย กูขอปั่นก่อน โอ้โหกูปิดทันพอดี มาอีกแล้วมึงก็มากันเกิน แป๊บนึงนะแป๊บนึงกันทุกคนแป๊บนึง ขอเวลาให้หน่อย มันจะหมด โอเคกลับมาเต็มครับ เต็มแบบนี้ปลอดภัยหน่อย อีกแล้วกู ยังอยู่ เสียงใครมาวะ เสียงตัวโอ้โหแม่งมาแล้ว อุ๊ย โอ้ยยากว่ะ พูดว่าแม่งยากตรงจานเค้กนั่นแหละมันบังมองไม่เห็นน่ะ เราจัดการไอ้จานเค้กยังไงอะ หรือว่า มันจะมีวิธีอะไรเปล่าวะ ต้องลองครับ ลองไหม เอาปั่นสิปั่นสิมัวแต่คิด ว่าจะแก้ยังไงมันต้องมีวิธีแก้สิวะ ว่าทุกอย่างต้องมีวิธีแก้เว้ย เราจะเล่นแบบมั่วๆไม่ได้ไม่งั้นไม่ผ่านนะ มาได้หนึ่งตัว ใครมาครับ ฟ็อกซี่ มันไล่เลยได้ไหมไม่เห็นไปเลย เนี่ยไม่ไปครับ ไม่ไปนี่ไงหรือว่าต้องใส่หน้ากากวะ ช่วยไหม เอาไปจริงด้วยว่ะเฮ้ยอ๋อต้องใส่หน้ากาก ใครมา มีคนมาวะ มีคนมาหนึ่งคน โหนี่มาแล้วว่ะ นี่มาแล้วว่ะ อุ๊ย กูลืมดูไอ้จานเค้ก โอ้ยบ๊ายบายแล้วโอเค บ๊ายบายแล้วจานเค้ก จานเค้กมา มันมาบ่อยนะเนี่ย ใส่หน้ากากบ่อยมากอันเนี้ย มาดูก่อน ซ้ายขวา โอเค พอปลอดภัยครับ ปั่นยาวเลยนะเอาให้เต็มก่อนน่ากลัวจานเค้กมา โอเค อ๋อแก้ได้จานเค้กมึงก็ให้กูจังเลยทักกูจังเลย บ๊ายบาย เออ ทักกูจังเลย อ๋ออย่างนี้พอสู้ได้ พอสู้ไหวครับ ถ้าพอรู้หลักก็พอสู้ไหว แมงเกิลมาเหรอ มาที่ไหนวะ ไม่ค่อยดีละไม่ค่อยดีละมาไหนไม่รู้แต่มันมานะ มาไหนไม่รู้แต่มานะ มาไหนไม่รู้แต่มา คุณใจเย็นก่อนนะคุณตั้งใจนะครับทุกคน เพราะดูอันนี้มันแม่งยากว่ะอันนี้ยากจริง เฟรดดี้มา ก็เสียงคาในท่อจังเลยนะ โอ้ยปิดโอ้โหทัน มึงมากันกี่ตัวเนี่ย โอ้โห กูไม่กล้าปั่นเยอะเลยอ่ะเห็นว่าแล้วเชียว มึงมาซ้อนกี่ตัวน่ะ โอ้โหกูกลัวมาก กูกลัวมากอันนี้ตัวไหนวะเนี่ย มาเป็นดูโอเลย ตัวนี้ยังอยู่ โอ้โหมึงก็มาเกิน กูต้องปั่นนะครับนาทีนี้ ขอก่อนนะ ขอก่อนนะทุกคน อย่าเพิ่งมากินผมเลย ขอนิดนึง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเค โอ้ย ยังรอดไปได้ว่ะเฮ้ย ฉันยังรอดมาได้ ฉันยังรอดฉันยังสู้ต่อไป ด้วยใจไหวหวั่น สู้แบบโลกๆด้วยนะ มาแล้วจ้า ไปเพราะแบบเนี้ย ไปไหมโอเคไปครับ โอ้ยให้กูแล้วโอ้โห กูต้องปั่นแล้วอ่ะ โอ้ย แป๊บหนึ่ง นึกทุกคนโอ้โหกูยังรอดได้ ขอนะขอก่อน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 โอ้กูโลกมากเลยครับเมื่อกี้ผ่านไปอะไรนะโอ้มึงก็ให้กูจังเลย ทักกูจังเลยไม่มีเพื่อนคบไงวะ ไม่เห็นใจกูบ้าง ตี 4แล้วจ้า กูอย่าโลกกูอย่าโลกอุ่นอย่าโลกอุ่นอย่าโลกอุ่นอย่าโลก อุ่นอย่าโลกอุ่นอย่าโลกมึงทำได้มึงทำได้ มึงทำได้อุ่น ทำได้อุ่นทำได้ทำได้ ปั่นไว้ปั่นไว้ มาอีกแล้วจ้า อย่าให้หมดอย่าให้หมดอย่าให้หมด อย่าปั่นเยอะด้วยคุมเวลาให้ดี พูดเพี้ยนหมดแล้วเนี่ย แมงเกิลเสียงแม่งก็มาในท่ออีก เฟรดดี้ก็ชะโงกหน้าอีก โอ้ยกู มาแล้วจ้า3ตัวเลยไหมเอาให้หมด ไปแล้วครับ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอดูก่อน ขอดูขอดูขอดูต้องไวต้องไวครับ ต้องไวไว้ตี 5แล้วอุ่นมาอีกแล้ว หันกลับไปแล้วครับ โอ้โหมึงให้เวลากูหน่อยเถอะจริง กูจะผ่านแล้ว เห็นใจกูหน่อย เห็นใจกูนิดนึง โอ้แป๊บนึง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 ทุกคน แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้กูโลกมาก โอ้ยผ่านเถอะผ่านผ่านผ่าน ผ่าน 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 ผ่านไปซะ มึงก็ทักกูจังเลยโอ้โหอีกนิดเดียวอุ่น โอ้โห สุดจัด ไงเราทำได้ ถึงจะโลกโลกก็เถอะ เราก็ยังทำได้เย้ คุณเล่นจบแล้ว ไงน้องๆที่ขอมา ภาคนี้ก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะ ชนะไงก็พูดได้ไง คือประสบการณ์เกมแนวเนี้ยพี่อุ่นผ่านมาเยอะครับ เอาพี่อุ่นคนเดียวไม่ลงหรอก Unlock Mode Extra ถือว่าน้องๆไม่เห็นนะ ตรงเนี้ย ไม่มีโหมดอะไรใหม่ทั้งนั้น มีคืนที่ 6 มาว่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดน้องๆอยากดูต่อนะว่าคืนที่ 6 เป็นแบบไหน คอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู เพราะตอนนี้ครับพี่อุ่นกะว่าจะไปเล่นSilent Hill นะ อยากเล่นอยู่ ไม่รู้ว่าทุกคนครับดูกันหมดแล้วหรือยังนะ แต่อยากเล่น เอาเป็นว่าเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อุ่นด้วย บ๊ายบายจ้า